นี่ละกนนี่ละกเราไปดรอเวกว่าเรากว่าจ g กรสตีตาฟาอดีโก้เราเวที่ตินญางย่อุดอาเวด้าตาด้ตินญาตาเรารอใครที่ีได้เลยทีทีทีวีอัจฉรกะเรเอาเวป่วเราไปได้คู่ต่อเติมดาลดทงครึ่งเสาสามวันถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเราเตวด้เลยกับบาดาลถึอเราได้นอิยาเฮอโก တော်ဒီသေရတိခွေဒါတာပာအီစုအပုပ်ဖရန်စစ်အတတိလေဟောအဝေနီမေဝဒာအတာကဆောအခုတောနော်ကိုယ်လောဝဒါဖက်တီချီခီလူဝီကင်းဒူတီချီရေဘယ်မခွေလောတန်နာဝီခီပနီဖဲအပုပ်ပြီနော်အဝေနီမေဝဒာတာကဆောကုတ္တောနော်ကိုယ်ကတော့ဘယ်တေမဒါလေဘတ်ဒုနော်ကော့ချော့တဲ့တဲ့နော်ကော့ချော့တဲ့ဘတ်ဒုဟိလောဝဒါတာကလူလူကဘတ်ထုလောဝဒါနော်တိယာဖဘနေစေပုံ นอมีไว้ data อ่าที่หล่าที่กระปกนอปากพราทไว้ data กราบอึซูโปฟรานซิสอตาตุกุละปะเตบลอนเนี่ยเองโอ้เอออเวนิดามีไว้ data สอคู่ตอผละอเวกวยกระดกเวดาจิตใจอีกนอดีตอเดปฏิญาโกนอโปฟรานซิสอ่าเกเวดาโรมันแคทอลิกนออักรอกค่ะอ่าเกเวดานอรีคีกะอย่าคึคึกะตะกะ อาตาตูลบาเพมหาเดนีเพนไลเอฟเรกิชิตโตลุยกิโตคิตคชิเยโดอาเวอสานีเปิดท่อเวดา้าโคชิดโดโคนีนองมีเวน้าอ่าปกติที่มาเลอเอาเวอ,อจูนนอเลอเอาคอมยอโปรฟรานซิสอจูนี่เดเอเลเวนาเพ่เอาเวตัตมูฮัทโคุยเวนาอันนี้นี่หรออากูแต่ตรงนี้เดอร์เพออจูนี่เดอเอาเวกคุยเวนาเลอ อพระมาดอตาโชตะเลสะอามิอามิโยโลหกคู่ตเผื่ออีกอาเชกโตคานิงอออค่อมโยพระเวทอาจุนินะนอเออหกคู่ดอเผื่อยังอุดอตาโชตะเลสะอามิอามิโยนอบะขะดอมึเอมึขวัญเอกขวากะเทนก่อติดต่อติธะภะนอเอออาจุอค่อมโยนี่ดออุดอตาโชตะเลสะอามิอามิโยอาจุนนี่นออคอบรุละอเวทาโปฟรานซิสอัตตาตุอุละบาอีหนี นอโก็จอดเตอเปดูเอเวดาทุทเวดาอัลลิติภาดีอีนี่อเคดิจะดอลีกุยกับวเวดาตุงนี้นอล้วลีกุเดือกุยเราได้ดวนที่สุดนอต้าเลดวนที่สุดเนี่ยวิโกอูนออัลลีนอกริเ่ที่นอรศูนย์ห้าทับวอหนึ่เอาไว้นไมดาเหลียนอกงินอตาลอนี่ที่นอรร นอร์โรนี่ดีชมหนากระเม็นราธิวาดหนอแพอ่ากอจอเตออ่าปนดูอารูฟุลฟานโลฟรีนอร์รีนี่วายเยว่าฟอสุดสวาว์เดเยคุยหนอถ้ารอคนนี่เดอกอจอเตออ่าเวลโลคุติหนอสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลอ่ามือดีมืดฟองนี้เดอคิชิคีอ่าลุยคีโทคิชิเย ตั้งแต่ท่ากลุ่นี้กุเอวิดาเลยอยู่เตวิดาสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งศาสนานิกายโรมันคาทอลิกและนครรัฐวาติกันสิ้นประชนตั้งนี้เตวิดาม่เว้โป้ฟรานซิสเอาเวม่เวิดาโรมันคาทอลิกเอาคนตุกเตอร์นอนเล้าเวิดาเลอวาติกันอาอัตาตีอารีเนี่ยอ๋ออุบลอนี่เดาแต่ละตั้งแตท่ากลุอุบลอนี่เด็กกับบ้าเม่สู้นอสูกระซ่วง กระซวงเนี่ยคอมโยก่อจอดได้อับดูเวดลูเว,เว,เวดีที่ตะาภาคเอาอุ่เนาะเวรวัยหน้าดีอีด้วยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส His Holiness Pope Francis ประมุขแห่งศาสนานิกายโรมันคาทอลิกและนครรัฐวาติการสิ้นประชนเมื่อวันที่21เมษายน2568 นอมีพระชนมายุ8 8พรรษาเทวดาตาวีนีดอนด,ดิปติญเนีาตุนีปุ๊ฟรานซิสอ่าโกเวดาเลฮิสฮอลีเนสโปรฟรานซิสอเว้ม่เวดาอ่าโรมนันคาทอลิก,กน,นออ,ตอ,อาตัวข้าดูกเตอร์อัตั้งีเทลาทอคิชิเตต้ลุยคิโดคิชิเยอัตานี่ทบ่าวัวหกสิบวกนี่อัตัวอืนี่นอก็จะเตียไปดูเอาไวฮิลอเวดาตากลุู๊ เ uh, วกหลูเวดีโดเวกหลูเวดีเราเลือกก็จเติมันดูอัตากวาเธอฟันลาตินฟาตะกือก็จเติโดนปิญญาดีต่อเนิร์กปาพาราตาตาอึซูโบฟรานซิสอัตาตูวอะไปาตบลอนยาอีอาโอนี่ที่เราไม่ได้ตากหรือสาท่อไม่ได้เป็นลายเอพรีคิชิเปอร์ฟลอคิชิลุยตอคิชิเยตอตาเซอร์ก็ต่อเตอร์ฟลอยนี่ นอม้อกจเตอะเวกลัวเวดีตะพิตามาลอตีตะพานอเวกลัวเวดีลาโอเลกจเตอะเปดู้อะตาควอดเฟฟัลละติดพาณีกะถือลอนอติยาภาพข้อตาเสอกะตอซือซออีตะกีนอกวยลอเวดากวยดอตาอยู่ย่อปะเกนอมอวาเลอะดุจะบาตากลูจีตะพากะมะปู่ถวยออกั่วดีกั่วกะเดตะกีเสอลอเวดา นางนัตจารีอนันตศินลีขาธิการคณะรัฐมนตรีเอาไว้ในมิวเวดาก่อเจตเนาะอาดูอันเนรุนัจารีอนันตสิอามิเนโรวิบลนิีเดอเาไว้ได้ถาปกุยกับวดดดุเพนี่เนาเนาะอาตัอเวนิม่เวดาก่อเจตะเนาะไปดุ ata utareh pa phra thowada ta ta u su po francis ata tole ba te blon yang i ari a clone no afu ta do ni the low of the knee no we clue we di la o le ko cho te a ata i thue kwa thue pandu ata i thue kwa thue phala ti phaa ni no ka ba ba pu thue mai da thulon no dia phap ho no le ta lo ko to di เอวดาตาเสตัวเติรโคคิดิเคิชิวคิชิเยเยี่ยโอเกอาว้ไม่ว่าได้อ่าพีพีทอัตากระสบนอ่าปาปลาโตเวด้าโหที่นี่เราเห็นเตี้ยเปี่ยงเวยดกุ่ารอป่าปลาดีติเนียชปาเจืเตี้ยนีหรอตามร